เฮ้ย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 มาครับ survival นะ
ไอ้ดำ คือเจ้าของเดิมเขาสละสิทธิ์แล้วเราก็ต้อง
ไม่เนี่ยได้จอยเพื่อน
เอาได้เลยงั้นน่ะถึงอาจารย์
ครับคุดดำเขาไม่ค่อยนั่น
Sir
คุณดำคุณดำง่าย
Sir survival
มันมีคุดดำคุดเขียวแล้วก็คุดแดง
ครับครับ ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้คุดดำนี่ไม่ได้วาง ครับ
ไม่
แต่เป็นสิทธิของเรา
มืนนู
ถ้าคุดแดงนี่
อู้มืน
คุณแดงนี่เรามีสิทธิ์คนคนเจ้าของที่มีสิทธิ์ทุกที่นะ
ครับ
เออใครจะมาทำอะไรไม่ได้นะ คุณแดงเนี่ยแต่คุณดำเนี่ยถ้าอ้วนพื้นที่ทำบ้านนะถึงทำอาศัย อืม แต่ถ้าว่าอาจารย์แกก็ว่า ยกให้ที่ดินแปลงนี้ยกให้ กี่กี่ไร่กี่ไร่ก็เราก็ไปทำขึ้นที่เท่านั้นไร่แค่นั้นแหละ ไม่ยากหรอก
วิลเลียมคิง
ไม่นาน
วิลเลียมคิง
การกว่าจะได้มันอาจจะนาน
มันนานโน้ตมันนาน
ตายซะ เออพยายามไม่ให้ มันตีผมนะ
มันก็เร็วหน่อย
โอ้โห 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 โอ้โหมึงกดยอดทำไม
คิดไปเนาะ
กดย่อทำเพื่อนะ
ครับ
เด็กอะ
ไอ้ไอ้ไอ้สมัยก่อนนี่
เออเดี๋ยวจบมา Survivor สามคลิปติดต่อแล้ว
มันกู้ได้อยู่ครับแต่ได้ไม่ไม่
ไม่หรอก
ก็จะเป็นสังเวียนนะฮะ
ใบอะไร คือคือมัน
อันใหม่เลยสังเวียน Minecraft
เกี่ยวกับเรื่องใบ ให้มีที่ดินจริงๆ
กับ The Dew Channel
สร้างบ้านโดยเฉพาะเจ็ดแสนบาท
เออสังเวียนนะฮะ
อสทเขาช่วยพนักงานโรงงาน
ซึ่ง ผมไปโหลด map map หนึ่งชื่อ Battle map ชื่อว่า Battle นะ
ถ้ามีบ้านหลัง แรก มันก็เลยทำเรื่องกู้ ทีนี้มันก็เลยเกี่ยวกับใบนี่ก็บอกเดี๋ยว
ทำเรื่องกู้นี่ต้อง
ครั้งนะครับกับ Minecraft
ถ้าให้ได้จริงๆเต็มเต็มที่ต้องเป็นโฉนดเลยตา
กับสังเวียน Minecraft แป๊บหนึ่ง
ยายเพราะโฉนดเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ไง
โอ
จริงอ้ยู่อาจารย์
รู้สึกเราเอาเลยดีกว่า
สปก กับนสสามเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสิทธิทำกินอ่ะ
มันไปคุยกับเขาแล้ว
ไม่เอานะ
มันไปคุยกับเขาแล้วมันไม่มีปัญหาคือว่าเดี๋ยวอาจารย์เขามาดูที่นะว่าของจริงไหม
ไอ้ไม่ใช่แมปนี้ไม่ใช่แมปนี้ไม่ใช่แมปนี้
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาไม่มาดูที่นะเขามาดูที่ก่อนแล้วเขาถึงจะปล่อยเงินให้ ว่าเนี่ยที่เราจริงๆไม่ใช่บางคนนี่ว่ามีที่มีที่เปล่าเลยถึงเวลาไม่ได้เอาเงินมาทำอ่ะ เขาปล่อยให้เจ็ดแสนอาจารย์
ไทรซีวีเดอร์คิงดอม
เขาโทรมาบอกฉันว่าแหละ
ครับ
ว่าแล้ว
เขาไอ้สาวเขาว่าเขากำลังพูด
หน้าไหนหน้านี่แบทเทิล
เขากลัวจะมันจะมาบ้านหลังที่เราอยู่
อ่ะ เอาอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ไอ้ที่ตรงนี้มันไม่มีปัญหาแล้วครับ
มันไม่เข้าใจเด็กมันไม่เข้าใจพ่อ
ก็บอกว่าอาจารย์น่ะจะ
คือมันมันไม่ใช่กรรมสิทธิ์เหมือนโฉนด
โอเค นี่แหละแมป
ถ้าเป็นกรรมสิทธิ์นี่มันมันเขาเรียกว่าแย่งกัน
The Battle
แย่งการครอบครอง
อ๋อมา
อาจารย์แต่เป็นโฉนดสมมติว่าเป็นของฉันใช่ไหม ของฉันฉันไม่มีฉันไม่ฉันไม่โอน ใช่ปะล่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเดดิว
ไปมัน
Channel กันอีกแล้ววันนี้ก็กับ
จะไม่ทำ มันก็กู้ไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเราจะยก
ครั้งแรกนะกับสังเวียน Minecraft
เองทำเองได้
อ๋อชอบปรับผิดตลอด นะเมื่อกี้ก็ปรับผิด
มันจะกู้มา
<laughs> เอ้ยเริ่ม ไม่เริ่มใหม่
หาที่ด้วยอาจารย์ไม่ใช่ยกบ้านอย่างเดียวดอกก่อนซื้อมา
ไม่เริ่มใหม่ ไปที่ item นะผมจะเอาเจ้าไข่ Iron Golem มา
ก็ว่าที่ตรงไหนสวยๆ อา จารย์ดูนะที่ตาหาไร่
สิบสี่
จะซื้อที่ดู
เขาว่าจะยกบานทั้งแฟนปลาแบบที่กี่
ครั้งนี้เป็นศึกระหว่าง
เราก็จะหาที่
Iron Golem กับ Witch นะเนื่องจาก Witch ทนแดด
แผนตาเราที่สี่ห้าไร่
Witch ทนแดดนะ
ที่ไหนก็ได้ตรง
ซึ่ง Iron Golem ก็
ที่บ้านเดี๋ยวให้มันแบบว่าน่ะมันมีน้ำมีอะไรมั่งอะไรมั่งให้มัน
มี เลือดหนึ่งร้อยนะ นี่ครับ หน้าเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วน Witch จะเป็นแม่มด
ไหวไหมน้อยเนาะ
ซึ่งถ้าผมวางเขาแล้วผมต้อง ไปไกลๆสินะ แป๊บนึงผมเปลี่ยนโหมดก่อน โอเค แล้วผม วางไข่นะ
คนเดียวมันยกได้ผมยอมมัน
ปั๊บ Witch เอาสามตัวหนึ่งสองสาม อ๋อศึกเริ่มแล้วครับ เริ่มง่ายเกินเปล่า เอ้ยเดี๋ยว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  Witch โดน Golem แค่เนี้ย คราวนี้ Golem เลือดลดไหม Golem เลือดแทบไม่ลดเลย โอเค Witch ทั้งประมาณห้าตัว อุ๊ย วางผิดโอ้โห ต้องเคลียร์ฮีแล้วแหละ ฮีอิดชีอิดพวกนี้ อืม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  ดาบไม่มีประสิทธิภาพเลยนี่ไงฮะ โอ้โหโอ้โหฮีอิดชีอิด โอ้โหโอ้โห เจ็บเต็มตัวเลย เฮ้ยเพื่อน ไง ไล่เป็นทีละตัวเลย เขาติดเลือดไม่หยุดเลยตัวไหนนะ อ๋อตัวนี้เลือดเต็มอยู่เหรอ โอ้ยจะเป็นศึกระหว่างผมเขาเองไหมเนี่ย
นายอาจารย์เอาที่ต้มก็กระดาษ
แน่นอนนะ เขาก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละ ดูจากท่าทางตอนนี้ ขนาด creative mode นะ มีรอดกำแพง
นานนานพอสมควร
โอเค ขณะนี้เขา
อาจารย์ขอตังค์เขายังว่าเลย
โกเลมน่าจะรับมือไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้
โกเลมตัวเดียวพอ สองตัวก็ได
อาจารย์ไม่รู้ว่าถึงว่าบ้านเลย
้ นะดูนะใครจะชนะ
เพราะเราเราเรา
อย่าลืมจับตาดูกันให้ดีๆนะ
สาธิตไม่รู้มันว่า
ออกจาก
ไม่รู้สาธิต
สถานะ
อืม
ยาแบบยาแบบเต็มตัวแน่นอน
แต่คิดคิดไม่ได้
โกเลมสองตัวชนะแน่นอน
มันหวานนี่เนาะ
โอ้โหจะเต็มตัวแล้ว เอากลอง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 
ก็ว่าเดี๋ยวอีกโมง
กลองแวะอยู่กลอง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 วางไว้ให้
อาจารย์คุยแม่มัน ว่าไง
ไม่เห็นว่าไงมันแต่จะถามเรื่องฉันนี่
หมดเลย อ๋อผลดรอปจะอยู่ตรงนี้โอ้โห
แม่จะลงไปวันไหน
อ่า
หรือมันคิดว่าจะถึงแบบ
เขาดู
ฮ่าเรามาดูกันนะ วิชตัวนี้กับ
เขาดูในเน็ตเขา
เออ
เขาว่ามันจะมีจุดดำจุดเขียวจุดแดง
คว้างใส่ใคร คว้างใส่ใคร
อืม กุดดำ มันจะแก้แล้วก็ได้
เออนายเหลือเลือดหกสิบห้าแล้ว
กุดดำมันง่ายคล้ายๆเขาเรียกว่าพลอยบกห้า
โอ้โห
อืม มันคล้ายๆกัน
วิชนะไม่ธรรมดาแล้ว
บกห้าทางตรงบ้านอ่ะเป็นที่ ทำกิน
ผลประโยชน์ดรอปโอ้เรา
โอ้ แล้วแล้วพอ
อุ้ย iron golem
กินข้าวก็อะไรดีไก่ทอดก็ปลาป๋อง กินง่ายๆไม่หิวอีกต่างหากต้มข้าวโพดกิน
เขาว่าเขา ปัจจุบันเขาว่าสามเกียร
ภาษาไม่เข้าใจ
มันตัว drop gunpowder นะ
กูเริ่มสักโอ้โห
ชนะแล้วเหรอ
อืม มึงไม่โอนก็ได้เดี๋ยวกูจะไปโอนกูมีตังค์ให้ อืม
ถ้าอยากชนะได้ไง
ไปสื่อที่
โอ้โหมันมา
โอ้โห ไม่ธรรมดาแฮะ
อาจารย์แกติดที่ไหนแกถอด
โกเลม เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
มันต้องใช้เงินหน่อยเนาะเดี๋ยวหลังเมษาก็จะขึ้นมา
อย่าบอกนะนายรีเจนเลือด ฉันวางนายไปกี่ตัวกันแน่เพื่อน
อืมมันทำโอเสร็จแล้วมันจะขึ้นมา
ให้ฉันจำได้ว่า ไก่ มันจะอยู่นี่เหรอ
อาจารย์เปิดเทอมเป็นพฤษภา พฤษภาบางทีก็
เต็มแล้ว
อืมเอาใจถุง
วิช เกือบชนะ
ถึงดีใจ
วิชนั่นก็เมฟเหมือนกัน แบตเออผมจะไม่เอาพวก พวกแบบมอนเตอร์ลงนะผมจะลงเอง
กินไม่เต็มหนึ่งโมง
ลงเองเลย
ชอบไข่ไหมพ่อ
ไม่
วีรบุรุษ
นะ หาว่าตัวมันน่ะอยู่ตาเดือด
ไม่เข้าใจ
แน่ทั้งสองคนมันแหละ
ต่อให้เขาเลยอะต่อให้เขา
อืมไม่เข้าใจ
ต่อให้เขาผู้นี้ผู้เดียวสองตัว แต่ขอเลือด
เพราะว่าที่ตลาดมัน เขาโกง
ขอเลือด
เขาโกงมันก็จริงนะเด้ออืมแต่เขา
ขอเลือด ขอแบบติดไฟแบบนี้กับเลือดห้าสิบหก
ปากเข้าใจ
ติดไฟด้วยนะ คือถ้าเขาตีผมคือ
เขาไปเขาลงไปขุนไก่
จะ
เนี่ยพ่อ
ติดไฟ ไอเทม
ก็ตอนนั้นที่แฟนนั่นเขาก็หวงไว้อย่างนี้แหละก็จะมาหักทีหลัง มันมาถึงมันก็ตัดบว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 บเนี่ยฉันหักเช็ดเลยเนี่ยเต็มโพเลยพ่อเนี่ยไหม
เกม Survivor Enchant Item
พ่อมันไปมั้ง กูเลยจับมาโห้ย กูก็พูดตรงๆไปเลยไม่เอาก็ไม่ว่า ไม่โทษเปล่าก็เขาดูในเน็ตเขา
เซฟ
บอกว่าอย่างนั้น
เขาบอกว่าไง
ว่าไอ้ขุดแดงเนี่ยมัน มันแยกโอนไอ้ซื้อขายกันไม่ได้ก็แล้วก็ซื้อกันโครมโครมนี่
จริงอยู่ เขา มันมันเรื่องจริงเขาขายไม่ได้จริงอยู่แต่ว่าเขาขโมยขายขโมยเขาซิกัน
ป่า
มันไม่ค่อยทำไม่รู้เรื่อง
ทั่วไหนทั่วหนึ่งเลยไอ้ของทางนี้ มึงลงไปถ้าเขาพูดอย่างนี้คือกูตามไปเถอะ ไม่เอาก็ไม่ว่าเดี๋ยวกูไปขึ้นไปจืดกูเองแล้วกูอยู่ได้ กูจะแค่ ผ่า ผู้ใหญ่โจเขายังยืนยันว่าสบายตาขุดดำไม่เหมือนขุดแดง
ป้า พอซื้ออาจารย์มาคุดดำฉันดีใจเท่าไหร่
ขุดดำเขาแยกเขาโอนกันได้
คุดดำ
แต่ว่าต้องบอกมัน ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะ
เหมือนกันจะโนดเหมือนกันทางไอ้โนดสามเหมือนกันเขาก็ไปแจ้งทำกันมันไม่ได้ออกมาได้พื้นที่
เขาต้อง ออกมาสำรวจพื้นที่นะ
เหมือนกัน
เอ้ยโกเลม
โนสามก็ออกจะโนดก็ออก
นายกระจอกแล้วนะ
ออกเหมือนกันหมดมาสำรวจเหมือนกันหมด แต่ว่าอันนี้มันง่ายแต่จะโนดจะโนสามเพราะว่า มันแค่เป็นไอ้ที่ทำกินอยู่เลยไง
อืม
เออ มันไม่เข้าใจ
อืม
รู้เรื่อง
ต่อให้นายสามตัว ก็ได
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มันคนไม่ปกครองก็ไม่เคยมี
้ ต่อให้
งานเขา
นายสาม
ก็ที่หาชาวบ้าน
ตัวกัน
เออนั่นแหละ
ก็ได้โอ้
โกงนั่นแหละ
ไม่เอาผมออกนอกสนามเลย
ที่ป้าจะซื้อแล้วยังซื้อแล้วก็ให้ เอาแหวนหกสิบก็ซื้อนั่นซื้อพระกวนห้าสิบ
รอ knockback นะ อู้ มันมี knockback อยู่
ลูกชิ้นเอ็มสิบหก
อือหือไม่ได้ปิดสนามประลองนะ
แล้วก็ ข้าวตังแล้วก็โพดร้อยที่นี่
อือหือ เอาไอตัวเลือดน้อยน้อยก่อนเออ เร็วเร็วเออตายแล้วหนึ่งตัวโอ้โห
นี่สองร้อยห้าสิบนะ ขาขี้วัว
โอ้โห เหลือ
ค่าขี้วัวรู้หรือยังอาจารย์
แก ตัวเดียวแล้ว
ค่าขี้วัวที่มันเอามาให้มันลดเงินเราหรือยังอาจารย์ มันเหลือเท่าไหร่อาจารย์
สุดยอดเพื่อน
อาจารย์บอกตาไปใส่เสร็จ
อย่าเข้ามาในนี้อีก อย่าเข้ามาในนี้อีก และอย่าเข้ามาในนี้อีก
เอออาจารย์
อาจารย์ดูว่ามันขามันข้างเท่าไหร่อาจารย์
อาจารย์เอออาจารย์ขีดไปเลยแล้วจะได้ให้ให้มันตาย
หนึ่ งสองสาม
แรกของไอ้ขวัญนี่เนาะ
จะให้มันลงผมตัวทุกตัวเลย เฮ้ย
เรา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 จ่ายไปก่อนสามพันเนาะนั่นเนาะ
สามพันหนึ่งอาจารย์
ตรงนี้ดาวอยู่ตรงนี้
เก็บไปหมด
มันทำไมจะรับเลือดไม่ได้แล้ว
ครั้งแรกเนี่ยสี่สิบเอ็ดถุงตา
โอ้โห มันจะให้ผมขึ้นไหม
ครั้งที่สองเนี่ยห้าสิบสาม
อยากรู้จริงๆ
อาจารย์คิดเลยว่าเหลือเงินเท่าไหร่อาจารย์
โอเค
ฉันเกือบลืมฉัน
สี่สิบเอ็ดกับห้าสิบสาม
ลืมลำลึกได้น่ะว่าเออ มันยังไม่พอ
สี่สิบเอ็ด
ขาดไปลูกนึงก็ได้ร้อย
ห้าสิบสาม เดี๋ยวเลย สามกับสี่ สี่ ขาดหกลูกตา
ขาดหกลูกเลย
เนี่ย
โอ้จริงจริง
ครั้งแรกสี่สิบเอ็ด
ครับครับ
ครั้งที่สองห้าสิบสามรวมกันเป็นเก้าสิบสี่
ครับ
ขาดอีกขาดอีกหกลูก
ครับ
ฮึด
หกลูกกับสองร้อย
เออ
ครับครับ เอา
หวัดด
อาจารย์ทำบุญไป
ี เอ้ย
ฉีกไปผมไปว่า
ขอกระดาษที
เออเออ
เออแม่เอากระดาษให้อาจารย์
หวัดดี เราเจอกันอีกแล้วฮึด
แล้ว บอกอาจารย์ทำบุญไปว่าเออไอ้
นักสู้ นักสู้ดิวลี่นะไม่ใช่
ขี้วัวเท่านี้
ฮึดเจอ
ถึงเงินเท่านี้
นักสู้
มัดจำสามพัน
โอ้โห
อาจารย์
งวดแรก
โอ้โห มันเอา
งวดแรก
สังเวียนอีกแล้ว
สี่สิบเอ็ด
มันเอาจริงหรือ
ครับ
งวดที่สองห้าสิบสาม
เปล่า
ครับครับ
ถ้ามันเอาจริง
ตอนแรกมันเป็นห้าสิบสองนะตาตาบอกว่ามัน
ฮึบปังนั่น
มันเขาเขาว่าขนาดผิดไปลูกนึงเป็นห้าสิบสาม
เออ กลายเป็นห้าสิบสาม
ครับ
ก็อาจารย์
กลายเป็นเก้าสิบสี่
เอา วนไม่เจาะจงเลย
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้ขวัญมันจะเครียดเรานี่มัน
อื ม ไป
เอา
ไปไกลๆไปไกลๆไป
ฉันจะบอกเนี่ย
อ่า
ไกลๆไปไกลๆไปไกลๆ
ผมจะ โอ้ยเอากระดาษนี่ก็ได้นี่ตา
เฮ้ยเอาอันนั้น
อืม
เอาข้างหลังนะอาจารย์
อาจารย์ก็
อืม
เอาข้างหลังหลังอ่ะนั่นเขาจดเออ
ข้างหลังเลย นั่นเออ
ฉีกเอาเนาะ
ชี้เอาเอง อาจารย์มีปากกานะอาจารย์ทำรายละเอียดเลย
สายยางสี่ร้อยอาจารย์ก็เขียนไปงั้นแล้วก็มีดเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ
มีดสามเล่มไอ้ตายยังไม่ได้จ่ายเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาว่าไง
เออเงินมัดจำสามพัน
เนาะ
ครับครับ
เงินมัดจำ
บลา
ครับ
บลาบลา
เงิน มัดจำ
มิว
ครับ
จบ
ค่า
ลงแค่นี้นะ